เฮียอะไรวะ ยำ
เดี๋ยวแล้วพระเมื่อกี้
จนได้
เนี่ยเมื่อกี้กูน่ารักของพระนอกรอบบอกกู
Buddy left your channel. Channel switched. Sound muted.
โคตรมัน ผมดูจบแล้วมี
จบแล้วเหมือนกัน
ใช่
ปิ้น
สุดยอดมากครับ
ดูอัปเดตล่าสุดนะยัง
อัปเดตล่าสุดอะไรเอ่ย
นะเขา
ครับ
นะเขาให้เงื่อนไขใหม่มาของการที่จะขึ้นเก้าอี้ของดูไว้ใน1 อาทิตย์ครับ
ครับ
ก็คือทำปืนสองขาย10 กระบอกราคาต่ำกว่าตลาด
โห
ถ้าราคาเป็นมิตร ก็จะมิตรภาพนะคะไม่ใช่มิจฉาชีพ นะเขาก็จะพิจารณาให้ ตามราคาที่เสนอขายเพื่อที่จะไปจุนเจือผู้อื่นถือเป็นการช่วยเหลือทางสังคมครับ
นำของมานำของไปนำของตีปืนมาขายให้สภาต่ำกว่า ที่เคยขายให้สภาครับ
ครับผม
10กระบอก
โอ้โห หนักอื้อ
<laughs>
ข่าวแทบสุด
กี่ร้อยเอ็มอะครับ
น่าจะ200-300อ่ะดูแล้วก็10กระบอกอ่ะ
ใช่ครับข่าวแทบสุดเลยล่ะ มันไม่ได้ขายที่มันราคาที่ชอบสุดหรอกครับของที่หา หายากครับ 10กระบอก
อืม เข้าใจ ตอนแรกนะจะเอา20ด้วยแต่ทุกคนบอกว่ามันเยอะไป
อืม เนี่ยเฉินก็น่าจะเข้ามาแล้วครับ ได้ครับพระ
ครับ รออยู่
ได้ได้แต่ผมยึด หลวงพี่ หยอกหยอกหยอกครับหยอก โอ้ยได้ละ
แจ้งเขาไหมอ่ะว่าถ้าดูไว้ทำไม่ได้มารีก็หลุดเหมือนกัน
หลุดเลยเหรอมี
ใช่น้าบอกว่ามารีถือว่าทำหน้าที่ไม่ได้ครับ
จะหลุดทั้งคู่อ่ะ
<laughs> น่าจะหลุดหมด
ไม่แต่ถ้าขายหมดเลยอะก็ได้ราคาอยู่ ราคาแบบมิตรภาพก็คือลดได้ก็อยู่ที่เราคุยถูกไหมครับ
ใช่ครับ ก็ถ้าขายต่ำกว่าราคาที่ขายสภาได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ
อืม ราคาสภาโคตรราคาพิเศษเลย
รักเมาส์นะค้าบ
แต่10 กว่าปะ
ใช่ครับถูกมากนะขายราคาสภา
แล้วน้าบอกว่าต้องการให้ต่ำกว่าราคาสภาด้วยอะ ขายสภา
ถูก
โอ้
ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับเรื่องขายแต่ปัญหาเรื่องของมากกว่า
เข้าใจ
ของ
มันเยอะนะ10 ชุดอ่ะ
ใช่ครับต้องหานานเลย โอ้30กระบอก ที่อะ
จิมแมวไอ้สัตว์
โอ้โห เอ้ยทำไมใส่ชุดขาวอ่ะพี่ประมูลเหรอ
ใช่น้อง
มีไปมี
ไอ้หลง เตรียมตัว
มีไปด้วย อันเขียว
ไปด้วยครับ
เชิญครับ
ที่แรงเขียวใช่ไหมฮะ
ใช่ร้านเขียว โอ้พี่แต่เราเจอผมว่าเราได้ประมูลรอบนี้เสร็จผมว่าเราไม่ได้ปล่อยแล้วเราร้านอะ
วินแต่จริงๆก็ไม่ยากนะเสกเอาก็ได้
เออคิดไม่ได้วะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมหน้าของครบเลยอุ๊ย
<laughs>
รถชนเหลือมึง
แคทหรือเปล่า
เออ ไออันแคทเหรอ
แพ้ละ
อุ้ย
มาแล้ว เน็ตหลุดปะอัน
ไปนั่นแหละถ้าไม่ตอบอ่ะ
<laughs> ชิบหายแล้ว เตรียมสลับเบาะ หนักเลย
ไปประมูลที่ไหนอ่ะ
ว้า
นี่ผมส่งไปแล้ว GPS ข้างล่างของ Underground ครับ นี่
เอ๊ะทำไมไม่เห็น อันนี้มาอ๋อ mark แล้ว
ใช่มาแล้ว ข้างล่างของ Underground
ว่า
เออเดี๋ยวคนไม่รู้ไงว่าข้างในมันเข้าไปได้ไง กูก็เพิ่งรู้ตอนกูมานี่แหละไทยเบอร์ตรงๆอะ สบายดีเพื่อนเป็นไงบ้าง หายหน้าหายตา
เพิ่งกลับมาเพื่อนเพิ่งกลับมา
ไปไหนมาขายตัว
โอ้โหไกเฮียละไปสิงคโปร์มาครับเพื่อน
เฮ้ยสวัสดีครับพี่
ไอตัวเรือนที่ไหนมันติดๆเลยวะ
รถลงข้างล่างเลยครับรถลงข้างล่าง
สวัสดีครับพี่
ครับเฮีย
เสียตอสประมูลหมดปะเนี่ย
เบิร์บัว
นี่เอารถลงไปข้างล่างด้วย
ไอตอสขอตังค์หน่อยเพื่อน
รถลงข้างล่างเลยครับ
เออเนี่ย
มีรถล็อก
3 2 2
เดี๋ยวนะ
รถ
มีแต่ให้ไม่มีขาด
ครับเอารถโฟกมาเลย
เข็มไปตรงนั้นเขียวดิเข็ม
ไม่ขี้เกียจ
แววรถ
รถน้ำมันหมด
หมดเฮียอะไรล่ะไป
บอกให้ประมูลรอบนี้เสร็จเราน่าจะเหนื่อยว่ะ
ล
งไปเลยพี่ลงไปเลย
ข้างในเลย
ข้างในครับ
อ๋อเข้าไปได้เลยเหรอ
ไปเดี๋ยวนี้
เข้าได้เลยครับเข้าได้เลย
เอารถเข้าไปก็ได้นะ
รถล็อกไม่ใช่ของตัวเองปะ รถใครอ่ะมีอ้าวเอารถเข้ามาไหมมี
ได้ครับ
โทษครับพี่ โทษครับ
กระเด็นไกลกว่าวิ่งอีกเมื่อกี้
เอา
โทษเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน
สักลายคือ ไหน
พี่เบนพี่เบนพี่เบนมานี่พี่เบนพี่เบนพี่เบนมานี่พี่
อ๋อไม่ใช่ร้านสักลายเหรอครับ
มานี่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 พวกเรามานี่หลบนี่
อยากสักลายมังกรนะครับนะ
ว่า
รู้ยังว่ากฎการขึ้นเก้าอี้ของเราอ่ะพี่เราต้องทำปืน10กระบอกขายในราคามิตรภาพ
ให้ใครอ่ะ
ให้สภาครับ แล้วนะก็จะเอาไปจุนเจือแก๊งอื่นๆเผื่อว่าถือว่าทำประโยชน์เพื่อสังคมครับ
10กระบอก ไม่แล้วเราเพิ่งประมูลร้านวันนี้10กระบอกเชี่ย
เหลืออะไรอ่ะเหลือจะเชื่อ
เรื่อง
ส่วนรวมอย่างนั้นเลย
ยากกว่าตีรานพันแทงอีก
จริงยากจริง
10กระบอกเลยเหรอ
ฮัลโหลครับพี่ล็อบ อย่างแรกเลยยินดีด้วยพี่ล็อบแล้วก็อย่างสอง กฎของการขึ้นเก้าอี้ของเราอ่ะพี่ เราต้องทำปืน10กระบอกขายในราคามิตรภาพให้สภา
โอ้โห10กระบอก
และราคามิตรภาพด้วยนะ
ไม่อันนี้คืออย่างแรกอันนี้คือพอขายปุ๊บก็ยังไม่ได้ขึ้นถูกไหม
คือถ้าสมมติถ้าขาย10กระบอกน่าจะได้ขึ้นเลย
อ๋อไม่ต้องไปตีใคร
ไม่ต้องไปตีใครน่าจะไม่ต้องตีใคร
โอ้ไม่ได้สนุกเลย
ก็น้าบอกน้าคุยกับผมมาวันนี้ บอกว่า
ต้องบอกน้านะว่าเราอะประมูลร้านปล่อยประมูลร้านแล้วนะเราไม่ได้งัดแบบ8 ล้านแบบแค่แก๊งเดียวแล้วนะ
ก็เดี๋ยวเราประมูลรอบนี้เสร็จเราก็ต้องไปคุยต้องไปเจรจา
ต้องคุยนะแล้วก่อนนะพี่บอกเขาแล้วเรื่องประมูลร้านอะเขารับแต่เขาน่าจะลืมมั้ง
แล้วที่นี่พี่แล้วที่เขาไม่ให้เราตีเพราะเขาบอกว่าพอพวกเราตกเก้าอี้อ่ะ เหมือนเป็นของชอบพวกเราแทนแล้วต่อไอคนที่อยู่บนเก้าอี้อ่ะเหนื่อย <laughs> แล้วบอกงี้ มาอยู่ที่ประมูลพี่มาคุยที่นี่ก็ได้
ไม่ได้10กระบอกเลยเหรอวะ10กระบอกแล้วเราเพิ่งไปนี่ให้ร้านเขาประมูลร้านเขาจะได้เหรอวะ
ไม่รู้ว่าน้าลืมหรือเปล่าว่าอะไรมันจะมีประมูลร้านอ่ะ
คุณธุระอยู่มั้ง
เองด้วยเปล่า
เพื่อนร้านข้างล่างอ่ะ
ไปกูเราเพิ่งขายไปหมดเลยไม่ใช่เหรอ
ภายในหนึ่งอาทิตย์ด้วยนะ
ใช่ แต่กูพวกเราไม่มี ภายในหนึ่งอาทิตย์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ทันหรอก มีตรงๆลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี
ก็ถือว่าลองมาคุยดูก่อนเผื่อ <laughs> ได้
จริง
สกูแบบไม่ตีถูกไหม
แม่งยากมากเลยพี่
ใช่ใช่ใช่ก็แบบของทำปืน
ของเราเพิ่งปล่อยหมดด้วย
เอ๊ะ หรือว่าเขาหมายถึงว่าจะให้ขึ้นภายใน1 อาทิตย์หลังจากทำได้วะเดี๋ยวมารีถาม
นี่ถามหน่อย
คำถามอะไร
มีโลกสวัสดีครับถ้าถามย้ำถามนะเดี๋ยวผมจะมาคุยกับนายก็ได้ครับ
ได้
<laughs> ไม่อยู่ บอสไม่อยู่หรือเปล่าครับนี้
บินเก่า
เออ
เมื่อกี้ยังอยู่เลยเดี๋ยว
ถ้าต้องทำเพื่อส่วนรวมอ่ะ
เช็คในวอลหน่อย
แล้วกูไม่มีเวลาเล่นรัดอ่ะ ไม่ทำดีกว่า
มีคนเคยกล่าวไว้ เราต้องใจดีต่อโลก แต่โลกกลับทำตัวไม่ดีใส่เรา
โลกมันน่าหี
ไม่พี่พูดตรง
กูสาพูดซอฟต์แล้ว
ผมบอกให้ว่าโลกมันน่าหีผมบอกให้
สิบก็บอกไอ้ที่ลำบากเว้ย
คุยกับพี่หลงก่อนเมื่อกี้เหมือนเห็นพี่หลงเห็นพี่หลงนะที่บ้านอะ
ไม่คุยแล้วคุยแล้วพี่หลงขำคำเดียว
ต้องทำเพื่อคนอื่นด้วยเหรอ
เออก็บอกแล้วต่อให้เราใจดีต่อโลกแต่โลกมันก็น่าหีเหมือนเดิมเหมือนดี
เฮ้ย
อ่ะพี่ชายใหญ่สรุปพี่ชายใหญ่จะคืนเป็นกล่องหรือคืนเป็นเงินนะพี่แล้ว
แล้วแต่เราได้เลย
เอาเป็นกล่องมาก็ได้มั้งพี่แล้ว
ได้ครับ
แต่ไม่เจ็บ
200 กล่องเลยเนาะถือว่า
ได้ครับพี่แล้วแต่ครับแล้วแต่สะดวก
ได้
อันนี้พี่แทงอะไรวันนี้แทงอะไรปะ
เขาแทงมาดิวันนี้ไปแจกตังค์ทั้งหมอคนละ20,000
โอ้โห
คนละ20,000ประมาณ25 คน26 คน
พี่ยังไงพี่
แล้วตำรวจอีก
ใจสปอร์ตอยู่แล้วถูกปะล่ะสุดหล่อใจสปอร์ต
คนอ่ะจริงๆไม่ได้โกหกกันนี่
ใช่ก็พี่สุดหล่อใจสปอร์ตอยู่แล้วถูกปะล่ะ
แล้วก็แจกช่างด้วย
974พี่974สุดหล่อใจสปอร์ตอยู่แล้วพี่ มัน974ครับ มันป๋าอยู่แล้วพี่มัน
เรื่องอะไรนะ
ให้ทุกคนอ่ะ974ครับพี่974
เชี่ยไอตอนมึงเปลี่ยนหน้าเชี่ยโคตรหล่อ
อุ้ยของครับพี่ชายใหญ่
ให้เวลาไม่ใช่1 อาทิตย์
มึงหล่อจังวะเพื่อน
ได้แล้ว
เอาไว้ตรงนั้น
เท่เกินอ่ะตอนเนี้ย
ไม่กูดูว่าใครเลียวไง
กูเลียวไหมล่ะ
ผมเลียวแค่ครับแต่ผมเลียว
ใช่
มึงเท่มากเพื่อนเอา
เดี๋ยวกูให้มึงอยู่แล้วก้าไม่ต้องห่วงหรอก
ให้อยู่สภาพ
เดี๋ยวผมว่าเจอเฉินบอกว่าไม่เอาเก้าอี้แน่เลยวะ
ใครรถตู้เยทอนเนี่ย
แต่ว่าเขาให้เวลาอาทิตย์เดียวด้วยนะประเด็นอ่ะ
โหด โหดไปหน่อยวะ
คือเขาเหมือนว่าเมื่อกี้เหมือนพี่มิลลี่มาบอกว่าแบบว่าไม่ใช่ให้เวลาภายในอาทิตย์หมายถึงว่าพอทำเสร็จแล้วอ่ะจะมี cooldown 1 อาทิตย์เราถึงจะขึ้นได้ ผมเลยว่าเราเอาตัวเองก่อนดีกว่าปะ
เพลงใช่ไหมนะ
เมื่อกี้โทนี่โทรไปหาน้าไม่รับด้วยอ่ะพี่ลองโทรหาแกได้ไหม
ไม่มันยังไม่ชัวร์ครับพี่ฮัลโหลได้ยินไหม
โทนี่บอกว่ามันยังไม่ชัวร์ด้วยนะ
ใครนี่ไม่คุยกับใคร
คุยกับพี่หลง
ให้พี่หลงมาคุยนี่ดีกว่าง่ายกว่าพี่
พี่หลงลงมาดีกว่าเพราะผมอยู่ข้างล่างละ ไหนอะพี่อยู่ไหนอะ
เดินอยู่นะพี่
ยังไงเรื่องไอเรื่องเวลาต้องรอถามนะอีกรอบพี่
พี่สวัสดีครับ
งัดเสร็จส่งเวลามา
สวัสดีครับ
ไอ้เก็บมึงชนกูไหมเมื่อกี้
เดียค่ะหลง
ไม่เห็นผมเลี้ยวมา
ไม่เห็น
ถ้าสมมติเราทำไม่ได้มีโดนเด้งด้วย
ไม่ผมจะเลี้ยวซ้ายมันไม่เห็นมุมมันไม่เห็น
อะไรนะโทนี่
มีโดนเด้งด้วยถ้าเราทำไม่ได้อะ
ตำตา
พี่มารีอะโดนเด้ง
ยากอะ
ยากจริงเหรอ
พี่หลงสวัสดีครับพี่
ยากมาก
ให้ทุกแก๊งลุมเลยดีกว่า
มารีลาออกเลยครับ
ไม่ผมก็เลยบอกแล้วว่าลาเธอได้สักที เพลงนี้ขึ้นมาเลยอะ ลาก่อนให้เธอโชคดีอะ
มีประกาศปิด
มันยากจริงพี่
น้าอาจจะขู่เฉยๆก็ได้ครับ แบบแกล้งมันนี้หรือเปล่า แต่ออกจริงก็ไม่เป็นไรครับ
ขอให้เป็นงั้นมี
แต่มารีคิดว่าอาจจะหมายถึงว่าหาได้เมื่อไหร่แล้วก็หลังจากนั้นคูลดาวน์1 อาทิตย์แล้วค่อยขึ้นมากอาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
เวลา3 เดือนเลยมั้งผมว่า
3 เดือนไม่พอ
ไม่3 เดือนคือแบบว่าต้องบ้าๆ
นี่แบบตีไหมครับ
ต้องไม่ตีป่ะพี่ไม่ตีป่ะนี้
ต้องไม่ตีแหละ
คือเขาใช้คำว่าปืน10 กระบอกอ่ะ
โอ้โห
เป็นหนึ่ง
น่าจะต้องตีแล้วล่ะอย่างนั้น
MK2
แล้วทำไมเงื่อนไขเรามันยากกว่าคนอื่นวะ
มันโหดไปเว้ยฉันนี้ผมว่าน่าแกล้งป่ะ
เหมือนกับว่าเขาไม่เขาพอเขาเรียกคนอื่นมาคุยด้วยครับตรงนั้นมีโอเวอร์ด้วยอ่ะ
อ่าฮะ
แบบเหมือนให้ช่วยกันแสดงความเห็นตอนแรกนะบอก20แล้วโอเวอร์ก็บอกเยอะไปครับ
อืม
ใช่
ใช่มันก็เยอะแหละครับแค่10ก็เยอะ
10ก็เยอะ
10ก็เยอะครับ
อันนี้คือน่าจะเป็นการคุยกับทั้งทางเก้าอี้แล้วอะครับ
เข้าใจครับเดี๋ยวรอมาน้ามาอีกทีก็ได้ครับมี
โอเคครับ
น่าคุยนะน่าจะนั่นดีกว่าเรียกต่อรองแล้วด้วย
ใช่
ได้เดี๋ยวถ้าน้ำมาเดี๋ยวมารีบอกตอนนี้เขาเหม่ออยู่
ยากยากมากยากยากยากเลยยากที่สุด ยากที่สุดในการขึ้นเก้าอี้แล้วบอกให้
โอเค
10กระบอกก็ 300M
ใช่พี่มันยากสุดแล้วผมบอกให้
ไม่ต้องขึ้นเก้าอี้หรอกพี่ว่ามัน
จริง
เหนื่อย
ไม่
เกิน
นั่งพื้นอะ นั่งพื้นอะ
3 เดือนด้วย3 เดือนไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ที่ขึ้นเก้าอี้อ่ะอยากได้อยู่แค่2อย่าง คือสล็อตแก๊งกับการริปเปอร์แค่นั้นเลย
ใช่มีแค่นี้ครับ
แต่มันยากไปหน่อยวะไม่เราว่าเราต้องต่อรอง
ไม่มีริปเปอร์ก็ได้นะสำหรับพี่อ่ะ
ค่อยต่อรองก็ได้พี่จริงไม่ต้องมีการเลย
ริปเปอร์มันไม่ทำให้เราต้องลองไง
ไม่เป็นไรพี่สล็อตเดี๋ยวก็ว่างเดี๋ยวผมก็ออกเดือนหน้า
ยังน้องไม่ใช่แบบนั้น
อยู่แล้วน้อง
ถูก
ตอนนี้ไม่40
ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาปล่อยไปก่อนน้อง
ถ้าน้ำมาบอกมาลินิดนึงนะครับ
เจอช็อตนี้ไปแม่งไปต่อไม่ยากเลยอ่ะยากจริงอ่ะ
300M เลยนะ
10 กระบอกอะหรอเพื่อกลับไปเป็นเก้าอี้อะนะ
รอแป๊บนึงนะครับจะปิดประมาณ 3:45 ครับ ปิดไม่ให้เข้างานนะครับเริ่มประมูลแล้วครับ